โอ้ป้าเก็บอย่างนี้เนาะ
เนี่ย
ครับทุกเช้า
ทุกเช้าเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อืม ครับครับอืมอันนี้คือยอดยอดที่เราเก็บได้เนาะ
นั่นแหละ
โอ้ประมาณนี้ครับผมอันนี้เป็นผักหวานป่าครับอ่ะ
ธรรมดามันจะใบใหญ่
ครับ คุณป้าสวัสดีครับ
ค่ะ
คุณคุณป้าชื่ออะไรนะครับ
ไพวันจันมีค่ะ
คุณป้าไพวันเนาะคุณป้าปลูกผักหวานป่า
จ้า จ้า เราต้องซื้อเม็ดเข้ามาหาเม็ดมาแล้วก็เอามาลอก เอาเม็ดมันแช่น้ำ
ครับ
แช่น้ำแล้วก็กระยี่เปลือกออกแล้วก็เอามาผึ่งมึงมึงแล้วถึงจะเอามาหยอด
อืม อ๋อมาหยอด
มาหยอด
เป็นเม็ดมันเนาะ
จ้า
ครับครับทำอย่างที่ป้าบอก
นั่นแหละ
ครับ
แล้วก็เราก็มีน้ำแล้วก็หยดน้ำ
อืม
ไม่ต้องหยดมากเดี๋ยว
ใช้น้ำหยดเอาในการแต่ละต้น
นั่นแหละหยดน้ำเข้าแถวแล้วก็
ครับอืม อ๋อครับครับ
ไม่ให้โชคโชคเม็ดเน่า
ใช้ ครับครับ คุณป้าปลูกเยอะไหมครับ
ประมาณสองไร่แต่เม็ดกำไหล
ประมาณ ประมาณ ประมาณสองงาน
สองไร่
สองไร่ โอ้เก็บขายทุกวัน
จ้ะ บางทีก็อาทิตย์กว่าบางทีก็ครึ่งเดือนแล้วแต่จะแตก
อ๋อแล้วแต่ยอดมันจะออกด้วยนะครับเนาะ
จ้ะ ถ้าหน้าแล้งมันจะออกดีถ้าหน้าหนาวแล้วก็มันจะอั้นหยอด
อืมอืม ครับ เออเออเป็นหน้าของมันนั่นแหละหน้าแล้งเนาะครับเนาะอันนี้จะเป็นยอดผักหวานป่า
เนี่ย มัน จ้ะ
มันมีพันธุ์เดียวหรือป้ายังหรือยังไงผมไม่เคย
มันมีสองพันเม็ดกลมไอ้อย่างเม็ดกลมแล้วมันใบมันจะเรียว
ครับ อ๋อใบมันจะเรียว
ทำ เออเม็ดกลมใบมัน
ครับ
กลมใบใหญ่
อืม
ถ้าเม็ดเรียวๆมันจะเรียวยอดมันจะเรียวอย่างเงี้ย้
โอ ครับ คุณป้าในการปลูกในการดูแลตั้งแต่เริ่มหยอดเมล็ดเลยเนี่ย คุณป้าใส่ปุ๋ยพรวนดินให้น้ำอะไรยังไงบ้างครับ ทุกวันไหม
เนี่ยทุก ที่ทำเนี่ยไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ย
ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ย คือ
เรามีอะไรเราก็ทำตามธรรมชาติ
เรา อ๋อเราก็ใส่ไปเลยรดน้ำอย่างเดียวใส่ขี้วัวขี้ควายไปครับครับอืมไม่มีปุ๋ยสูตรเนาะ
นั่นแหละ
ครับผม
ปุ๋ยสูตรไม่ค่อยได้ใส่หรอก
ครับ คุณป้าเริ่มเริ่มจาก
ยา
อะไรก่อนจากก่อนที่เราจะจะมาปลูกผักหวานป่าเห็นมันมีรายได้ดีหรือมันอะไรไง
มี มันก็ตอนแรกอ่ะเขาทำกันได้ดีก็เลยลองเอามาทำตามเขา
อ๋อตอนแรกเขาทำกันได้ดี
จ้ะ
มันราคามันดีเนาะ
ราคาดีเป็นร้อย
ครับ ครับผม
ร้อยยี่สิบ
อืม
แต่ตอนนี้ลง
ครับ
ถูก
เอาละผมถามหน่อยปลูกยากไหม
โอ้โหกว่ามันจะงอกก็สามเดือนนะมั้ง
สามเดือน ระหว่างทุเรียนกับผักหวานป่าอันไหนปลูกยากกว่ากัน
ก็ไม่รู้ที่ไม่เคยปลูก
น่าจะเป็นทุเรียน
ไม่รู้ <laughs> แต่เพราะทุเรียนนะมันเป็นแบบว่าเขาเป็นต้นไม้เนาะ
ครับ
นั่นเนี่ย
อืมอืม
อย่างนี้เราเม็ดถ้าว่าเราเพาะชำก่อนแล้วมันก็บางทีก็รัดบางทีมันก็ไม่ค่อยรัด
ครับ ต้นที่เราเห็นอยู่ประมาณเอ่อสูงเท่าประมาณป้าเนาะสามปี หรือเปล่า
ไม่โตนะ
ไม่โต อันนี้อันนี้เลยสามปี
ประมาณสัก อันนี้มันโอ้โหสิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วโอ้แสดงว่าปลูกปลูกมานานแล้วเนาะ
นานจัด
เก็บขายก็คือว่าอาทิตย์หนึ่งสมมติว่าอาทิตย์หนึ่งเก็บขายได้ได้เยอะไหมป้า
มันรุ่นแรกๆมันก็ได้เจ็ดสิบแปดสิบโล
อ๋อราคามันดีครับ
ราคาดี
ครับผม
ตอนนี้มัน
อืมอืม
เออตอนนี้ราคานั่นแหละ
ครับผม
เออราคาดีมาก
ขายเป็นยังไงขายเป็นกิโลเป็นขีดขีดละโลเท่าไหร่
เป็นโล เป็นโลยกโลเข้ามารับ
โลเท่าไหร่ครับ
อย่างน้อยก็ขั้นต่ำก็ห้าสิบขึ้น
ห้าสิบขึ้นต่อโล เราเก็บอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งได้ประมาณกี่โลครับ
โอ้ก็แล้วแต่แตกมากแตกน้อยด้วยนะ
แล้วแต่แตกมากแตกน้อย ก็คือว่าป้าประมาณเอา
เออเจ็ดสิบหกสิบ
เจ็ดสิบโลหกสิบโลเจ็ดห้าสามสิบห้าสามพันห้าต่ออาทิตย์
อาทิตย์หนึ่งสิบวันสิบห้าวัน
โอ้ครับครับก็เป็นรายได้เนาะอาจจะไม่มากแต่ก็
ไม่มาใหญ่
คือเราไม่ได้ไม่ต้องลงไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับเนาะ ครับในการเก็บคุณป้าเก็บตอนเช้าตอนบ่ายตอนเที่ยงหรือเวลาไหนที่เราตอนเช้าเพราะ
ตอนเช้า เนี่ยช่วงเนี้ยจะเหี่ยว
เหี่ยวตอนเช้าจะดีมากเพราะแยะไอยอดมันจะ
<laughs> ยอดมันจะหักง่าย
สวยด้วยโอ้ครับเราต้อง ถ้าเกิดก่อนนั้นได้ไหมแบบตั้งแต่ตีห้าตีสี่ได้ไหม
ได้ได้
ไม่ร้อนเนาะ
ไม่ร้อนตั้งแต่เที่ยงคืนห้าทุ่มแล้วแต่ใครจะลุกเก็บทำได้
ครับ โอ้แล้วแต่แล้วแต่ครับครับ
ถ้าชุกๆแล้วก็จะทำแบบนั้นกัน
อ่า ผมถามแบบคนไม่รู้เอาไปทำอะไรกินได้บ้าง
โอ้อาหารนี่หลายอย่างเลย
หลายอย่างเช่น
ผัดต้มฉาบทอดไข่แกง
ผัด อื มครับผม
แกงหมูแกงไก่ได้หมด
ครับผม
แกงกะทิแกงป่า
อืมอืมของป้าเอาไปทำกินบ่อย
อร่อยมาก
มีประโยชน์ด้วย แล้วไม่ต้องไปซื้อเขากินด้วย
ไม่ต้อง
ครับผม
แกงต้มเปตาก็ใส่ได้
ครับ อ่าคุณป้าพามาดูยอดใกล้ๆหน่อยอย่างนี้
<laughs>
เราเก็บได้หรือยังนี่ผักหวาน
ต้องเก็บยอดยาวขนาดนี้
อ่าครับคือคือคือยอดยอดอย่างเงี้ยเราเก็บได้แล้วเนาะ
ถ้ายาวๆคือ เริ่มเก็บได้แหละ
โอ้ครับแต่คุณป้าก็จะรอให้มันเยอะๆหน่อย
เงินเยอะหน่อย
ครับครับอืมอืมอืม ก็ประมาณว่าเออเรามีรายได้
แต่ราคาก็ดี
ดีเนาะ
แต่เขาก็ทำกันทั่วนะ
ครับ
เออทำกัน
ต้นใหญ่ขนาดนี้เราเราให้น้ำยังไงครับเนี่ย แบบ
ก็ลาด
ราดเลย
ตะเมิดลาดเลยลาด
ต้องทุกวันไหมครับ
ไม่ทุกวัน
ต้นมันต้นใหญ่แล้วเนาะ ครับผมอืม ของป้านับดูแล้วเอ้ยพื้นที่สองสองไร่เนาะ
ประมาณสองไร่แต่ก็ไม่รู้กี่ต้นนะ <laughs> ไม่อยู่ <laughs> ไม่อยู่ <laughs> ไม่ได้นับ
น่าจะ หลักร้อยกว่าต้นอยู่ ไม่อยู่ ไม่ได้นับต้นซะด้วยประมาณสองสอง สองไร่
นับเป็นไร่ <laughs>
นะครับ อ่ะผมจะคำนวณพื้นที่ ความห่างนะครับประมาณ เมตรคูณสองเมตรได้ไหมป้า ประมาณ
เม็ด
เมตรคูณเมตรเนาะ
นั่นเนี่ย
อันนี้ความห่างระหว่างต้นนะครับแล้วก็ไปคำนวณไล่เอา
ถ้าปลูกทีๆจะขนาดนี้เนี่ยเม็ดนึงเนี่ยเนาะ
เออ
ขนาดนี้
ทีไปก็ไม่ได้
ทีมันก็จะไม่ค่อยแตกพุ่ม
ครับไม่ค่อยแตกอืมครับครับครับ
ห่างจัดก็ไม่ดีเปลืองเนื้อที่เรา
ครับ อ่ะ คุณป้าเดินบางนี้เนาะครับมาดู หลายๆต้นหน่อย เออเรา
เนี่ยดู <laughs> ดูโดนแดดเหี่ยว <laughs> ตัดสิ
เรา เราต้องตัดมันไหมป้า ตัด
ตัดแต่งกิ่ง
ตัดแต่งกิ่ง
นั่นเนี่ย
ไม่ให้มันสูง
ไม่ให้สูงแล้วจะให้มันแตกเรื่อย
โอ้
ถ้าไม่ตัดเราก็ไม่แตก
ตัดให้มันเตี้ยลงเตี้ยลง
นั่นเนี่ยเตี้ยมากก็ไม่ค่อยดีถ้าเราประมาณ
ครับ พอพอดีพอดีเราเก็บ
นั่นเนี่ย
อืมอืม
นี่ไม่ค่อยได้แต่งกิ่งจะไม่ค่อยรัด
ครับ
ถ้าแต่งกิ่งจะรัดเป็นพุ่ม
อืม
เยอะ
โอ้ยอดผักหวานป่าครับ แถวนี้ก็ปลูกกันเยอะไหมครับนิยมไหม
โอ้โหเยอะ
มีหลายสวนเนาะ
คนละห้าไร่สิบไร่นะ
โอ้ ครับคือว่าเราเราเด็ดแล้วมันก็แตกเด็ดแล้วก็แตก
เด็ดแล้วก็แตกเรื่อย
โอ้ครับครับครับอืม
ถ้าให้น้ำฮะถ้ามีปุ๋ยใส่ให้น้ำให้อะไรดีก็รัดดี
ครับผมอ่ะคุณป้าไปดูตรงนู้นหน่อย
อ่า
เออมันก็จะมีต้นมะขามเทศเนาะ
มะขามเทศจะปลูกมะขามเทศก่อนแล้วถึงจะมาลงผักหวาน
เออเออ ครับผม อืมมันก็ปลูกได้หลายอย่าง
เนี่ย หลายอย่าง
เพราะว่าเป็นพื้นที่ของเราเอง
แล้วต้นแคกินดอกเราอะ
ครับปลูกตามใจฉัน
นั่นแหละจะ ถ้าเป็นอย่างผักอย่างอื่นมันก็ไม่ค่อย
เออ
อยู่
ครับครับ
มันจะตาย
อืม
เนี่ยเหี่ยว <laughs> มันแรงจัดรดน้ำมันก็แบบว่านั่น
ครับ ผม พอติดแล้วมันก็ไม่ได้เป็นไรเนาะมันก็
ไม่ไม่เป็นไร
ไม่ไปไหนโตอย่างเดียว
ไม่เป็นไรมันก็โต
เก็บยอดอย่างเดียว
เราก็คอยหนีบเอา
ครับ
หนีบให้มันเป็นพุ่มมั่งอะไรมั่ง
ครับอ่า โอ้ป้าเก็บอย่างนี้เนาะ
เนี่ย
ครับทุกเช้า
เนี่ย ทุกเช้าเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อืม ครับครับ
<laughs>
อันนี้คือยอดยอดที่เราเก็บได้เนาะ
นั่นแหละ
โอ้ประมาณนี้ครับผมอันนี้เป็นผักหวานป่าครับ
ธรรมดามันจะใบใหญ่
อืม
เหลือง สู้แดดไม่ไหวปีเนี้ย
ครับผม